อืม โอ้หัวใหญ่จริงๆ หัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องบอกนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะคะกอนี้
เรายังไม่รู้เพราะเราไม่ได้ขุด
<laughs> กอนี้นะคะ อ่า
เนี่ยมันคือมันขุดปั๊บเนี่ยมันข้างข้างล่างมันมีชั้นนึงเนี่ย
ค่ะ โกบอกตั้งแต่อ่าวิธีการใส่ของโกอะค่ะโกใส่ยังไงอะคะตัวซูเปอร์ เค ซี เอ็ม ของเราเนี่ย
ใส่ไปช้อนเดียว มันได้สามเดือน
ตอนสามเดือนตอนอายุสามเดือนก็ใส่หยอดโคนใช่ไหมคะ
หยอดโคนไป
หยอดโคนเสร็จแล้วก็ประมาณ
พอห้าพอห้าเดือนก็ฉีกยอดไปที
อ่าพอห้าเดือนก็ใช้ซูเปอร์ เค ซี เอ็ม ผสมน้ำเนาะ
ใช่ฉีกยอด
อ่าผสมน้ำหนึ่งถุงนะคะหนึ่งอ่าหนึ่งถุงซึ่งมีห้ากิโลค่ะต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะแช่ทิ้งไว้ค้างคืนแล้วก็ฉีด นะคะฉีดที่อ่า